ต้องบอกว่าจะไม่ให้เรียกว่าฝาแฝดกู้ภัยใจพระได้ยังไงล่ะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันตอนนี้แหละค่ะพี่บิณฑ์
ใช่ไหม
บรรลือฤทธิ์ของเราเนี่ยค่ะก็มีภารกิจเนี่ยแหละค่ะนำอาหารนะคะไปให้น้องช้างแล้วก็ควานช้างนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็อย่างที่ทราบกันค่ะได้รับผลกระทบจากพิษโควิดอยู่ในตอนนี้ค่ะซึ่งแฝดน้องนะคะอย่างพี่ไทด์
ค่ะ ค่ะ อืม
เอกพันธ์เนี่ยแม้จะติดภารกิจถ่ายละครค่ะแต่พอถึงช่วงพักกองถ่ายค่ะพี่ไทด์ก็รีบนะคะขับรถบึ่งค่ะเดินทางมาหาพี่ท็อปที่ปางช้างวังไพรจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ค่ะ อา
นำเงินสดนะคะให้พี่ชายฝาแฝดจำนวนสดๆเลย
อืม
หนึ่งล้านบาทค่ะซึ่งเป็นเงินเก็บนะคะจากน้ำพักน้ำแรงนะคะคือพี่ไทด์บอกว่าสงสารพี่บิณฑ์นะคะ
อุ๊ย ค่ะ อืม
มัวแต่มาช่วยสังคมสังคมเงินตัวเอง่อ่ะไม่มีจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยค่ะหมดแล้ว
ใช เออ ค่ะ
ก็เลยขอร่วมภารกิจบุญใหญ่นะคะเลี้ยงช้างและก็พวกสัตว์ต่างๆที่อดอาหารจนผอมโซนะคะ
อื้อฮือ
ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่พี่ท็อปเนี่ยเขาตั้งใจช่วยประเทศช่วยทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะให้คุณผู้ชมไปดูชมภาพนี้แล้วกันนะคะที่พี่น้องเขาหยอกล้อกันค่ะ
ค่ะ
มาล้านหนึ่งก็เท่ากับวันนี้ ครับ นะครับคุณเอกพันธ์
ก็
โอ้ย นี่ในนี่ในรอบร้อยปีครับผม
อยู่ไม่ถึงขนาดนั้นเป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับน้ำพักน้ำแรงจริงๆที่หามาหลังจากช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดที่ที่เกิดขึ้นมา ระยะประมาณสักสี่เดือนตอนแรกเก็บไว้เนี่ยตั้งใจเลยนะครับตั้งใจเลยว่า เอ๊จะเก็บเอาไว้เพื่อจะไปหา
สร้างครอบครัวใหม่สร้างครอบครัวใหม่
ไม่ใช่ นะครับก็ขอให้เอาไปใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ นะครับนี่จากใจจริงๆเลยนะครับ
ขอให้ได้กลับไปเป็น ร้อยเท่าพันเท่า นะครับ
ร้อยเท่า
ร้อยเท่าพันเท่าครับผม
ครับ ครับ
ยังไงก็หาเงินมาให้อีกนะครับ
ครับ หาให้มาตลอดครับ ขอบคุณครับเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับที่เราผมก็ดีใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะฮะเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งทั้งช้างทั้งคน แล้วก็ได้ร่วมสมทบทุนด้วยกันด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะคือ
ค่ะ
พี่น้องคู่นี้เขาชอบหยอกกันอยู่แล้วเออ
เออน่ารักนะ
ใช่นะคะและก็เพราะว่าเป็นฮีโร่ขวัญใจคนไทยแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะคะก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสองพี่น้องฝาแฝดถึงได้มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีคนชื่นชมกันทั้งประเทศค่ะล่าสุดค่ะที่วัดบางจากนะคะตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมภายในวิหารโบสถ์หลวงพ่อโตนะคะก็ได้มีการเผยแพร่ภาพวาดฝาผนังโบสถ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มีภาพสองพี่น้องฝาแฝดค่ะกำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมนี่ไงคะชุดเขียว
เห็นชัดเจนนี่
อ๋อ มีเดอะฮักอยู่ด้านหลังช่วยสร้างโบสถ์ด้วยคุณผู้ชมนะคะ
ก็คือเป็นเหมือนฮีโรเลยอะค่ะ
ใช่นะคะเพื่อเป็นการยกย่องนะคะที่ทั้งคู่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นมาอย่างยาวนานค่ะดูภาพสิคะคุณผู้ชมขนาดถูกวาดลงผนังโบสถ์นะคะก็ยังเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยช่วยกัน ออกแรงนะคะ สร้างวัดนะคะ สร้างพระพุทธรูปนะคะร่วมกับซูเปอร์ฮีโร่นะคะ
ค่ะ
จากด้านหลังอะซูเปอร์มาเวลอะเดอะฮักที่เห็นอะโอ้นะคะ
อืมภาพยนตร์ต่าง
ต่างกันตรงที่นะคะ พี่ท็อปพี่ไทด์คือฮีโร่คนเป็นๆที่คนรักทั้งประเทศนะคะ
ๆใช่เป็นฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงนะ
ใช่นะคะ ซึ่งเป็นภาพผนังโบสถ์ที่วัดบางจากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮามาก
ค่ะ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปทำบุญค่ะ
อืม
สอบถามแล้วนะคะ พี่บิณฑ์แล้วก็พี่เอกพันธ์จริงๆตอนนี้ติดภารกิจอยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเยี่ยมชมอยู่นะคะ แล้วก็จะได้ทำให้วัดกลับมาคึกคักอีกนะอืม
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าแต่ละวัดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช
ทาง่วัดก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน
อืม
ทั้งพี่บิณฑ์แล้วก็พี่เอกพันธ์ด้วยก็แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ